วันนี้วันเกิดแทนนี่นะ เฮ้ย แทนอยู่หน้าประตูหล่อนเนี่ย นี่แทน วันนี้วันเกิดนายใช่ไหม ใช่ใช่ วันนี้ฉันมีของขวัญให้เธอด้วยนะ งานปาร์ตี้จัดกลางคืนใช่ไหม ใช่ โอเค ตอนเย็นน่ะ ฉัน มีของขวัญให้นะ เธอต้องชอบแน่ๆเลย จริงเหรอลิน จริงสิ เอ๊ะ วันนี้วันเกิดพี่แทนนี่ หืม ของขวัญอะไรดีนะ ฉันต้องเอาของขวัญที่สวยที่สุด อ๋อ ฉันรู้แล้ว ของขวัญนี่แน่นอน แทนฉันรู้ละ ว่าจะแก้เคล็ด ใหญ่นิดยังไง ยังไงหรอ เจนนี่น่ะ มันชอบไปตลาดใช่เปล่า ฉันเมื่อกี้อะลินได้ยินนิดบอกว่า จะเตรียมของขวัญให้ตอนนี้ เดี๋ยวว่า ลีน่าจะเอาของ แมลงสาบ ปลอมไม่เอาดีกว่า อ๋อ เอากระเป๋าผู้หญิงใส่ในนั้นดีกว่า อ๋อ โอเค ฉันไปละ อืม ไปเตรียมของขวัญให้แทนดีกว่า นี่ไงรักแทน ฉันน่าจะต้องเอาของขวัญเตรียมให้แทน แล้วก็เอาไปให้ตอนเย็น เอ๊ะ อันนี้แหละ ฉันต้องเตรียมของขวัญบอกรักแทน นี่เหรอ งานวันเกิดของฉัน โห ลินนี่ แต่งสวยจัด ดูดิคนมาเยอะเชียว นั่งรอลินเอาของขวัญมาให้ดีกว่า อันนี้แทนน่าจะชอบนะ แทนมานี่สิ ขอมีของขวัญจะให้ ทำไมไม่เอามาไว้ข้างในล่ะ มันของมันอันใหญ่ ฮะ คืออะไรเนี่ย มาน่า แท้แดชอบไหมชอบไหม หู กี่บาทเนี่ย แสนหนึ่งเอง แสนหนึ่ง ฮะ เยอะไป น่า วันเกิดนายนี่ก็ต้องให้ของดีๆอยู่แล้วไหม อืม โอเค หืมใหญ่นั่น อะไรของแกเนี่ย ดูสิ หืมถอยรถมาให้พี่แทนเลยเหรอเนี่ย ก็ไม่เป็นไรหรอก ของฉันน่ะมันหวานกว่าของแก พี่แทนคะ ว่า นี่ค่ะของขวัญ โอเค ฉันไปเปิดด้านใน เอง ทำไมของขวัญมันเล็กจังเนี่ย เบาเบา อย่างกะไม่มีอะไรเนี่ย เอ๊ะ ทำไม มันเป็นกระเป๋านี่นะ อ๋อ ลืมไปว่า ลินน่ะ แอบเอากระเป๋าไปใส่ตรงนั้น หืม สวยจังเลย เอาของที่ลินซื้อมา และเอาไปใส่ ที่ของ ของยายนิดอะไปให้ลินเหมือนเดิมดีกว่า นี่นิด อะไรเหรอคะพี่แทน ทำไมมันเป็นกระเป๋า พี่เป็นผู้ชายนะรู้ไหม อะ อะ เอ๊ะ อะไรนะ ขอบคุณมากๆนะ ลิน วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของแทนเลย ไม่เป็นไร นี่นิด มาดูนี่นะ เอ๊ะ มันคืออะไรนะ กระเป๋างั้นเหรอ ฉันไม่ได้ใส่กระเป๋าลงไปสักหน่อยนะ ขอบใจนะนิด อืม ปัดมืดแล้วกลับบ้านกัน อุ๊ย ลืมไปตัดเค้ก อืม รู้แล้ว อ่ะทุกคนที่มางานนี้ เราตัดเค้กกัน อ่ะทุกคนแทนตัดเค้กให้ทุกคนกินแล้วนะ อ่ะ กินได้เลย <laughs> ดูสิใหญ่นั่นวิ่งไป วิ่งหนีไปที่ไหนก็ไม่รู้เลย <laughs> หืม แกล้งเก่งนะเราอะ หยุดแล้วลินน่ะ ชอบแกล้ง ละลิน หืม คือ ว่า อืม ถ้า เอิมแทน แทน แทนชอบลินอะ ฮะ ชอบงั้นเหรอ นี่เดี๋ยว บอกคำตอบแทนก่อน เออเออ วะไว้พรุ่งนี้ละกัน งั้นงั้น แทนลองไปขับรถดูดิ เออไปลองไปขับรถดูเลย ได้ได้ ปะ งั้นเดี๋ยวแทนพาลินกลับบ้านละกัน ขอบใจจ้า ทุกคนเดี๋ยวมาต่อ อี พี ห้าเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน